ราคากับของสินค้าเนี่ยคือเหมาะสมเหมาะกับคนไทยอย่างเรา แต่ว่าฝรั่งทั้งนั้นเลยค่ะอุ้ยร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณ นี่ร้านนี้เลยครูรับรองว่าอร่อยและแซ่บมาก คนยืนรอเต็มแม่ค้าแบบมือระวิงกันเลยทีเดียวค่ะ อยากได้คนช่วยไหมคะ ตลาดความสุขที่ทุกคนสัมผัสได้ Happiness Market for All นะคะ Tamarind Market Chic and Chill ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ววันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวตลาดนัดก็เรียกว่า Tamarind Market ค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อุ้ยร้านนี้ กุ้งเผา หอยลวก หอยแมลงภู่หอยแครง มีปูด้วย แล้วก็นี่คืออะไรเอ่ยสองร้อยบาท อุ้ยมีแต่ของน่ากินน่ากิน ไอ้ปูนี่ก็สองร้อยปลาหมึกนี่ก็สองร้อยใช่ไหมคะ
ปลาหมึกเท่าไหร่หนูสามตัว
จะมีสามตัวสามร้อยห้าสิบ
อ๋อสามตัวสามร้อยห้าสิบใช่ไหมคะหูย
สองตัวสามร้อย
อ๋อ แล้วก็กุ้งเผาดูนี่นะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆสามร้อยบาท กุ้งสดมะขามอื้อหือน้ำไหลไหลน้ำไหลไหล เดินชมกันยาวๆเลยค่ะ ส้มตำแซ่บสารคาม อยากจะกินแบบไหนสั่งเลยค่ะ มีทุกเมนูห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ บาทมีหมดเลยจ้า ลุยกันต่อรอทำไมคะ โอ้ยหอยทอดทะเลทอด เจอร้านนี้อีกแล้วค่ะ เป็นร้านทะเลเผา อุ้ยร้านนี้ขายอะไรอุ้ยผลไม้ของไทยๆมะม่วงส้มโอมะละกอสับปะรดอุ้ยมีครบหมดทุกอย่าง ไม่เฉพาะของกินเสื้อผ้าก็มี สามร้อยเก้าสิบ บาท สีสันสดใสสวยเนื้อผ้านิ่มมากๆเลยค่ะ ของเด็กของผู้ใหญ่ลายไทยลายอะไรทุกอย่างมีครบหมดเลยจ้า แหมมุมนี้เป็นมุมของสามีเลยค่ะ มุมเบียร์ เบียร์เล็กเบียร์ใหญ่เบียร์น้อยเบียร์ขวดขนาดไหนมีหมดเลยค่ะ แถมมีเขียนราคาไว้ให้ด้วยนะคะว่าราคาขนาดไหนสามารถเลือกกันไปได้เลย ร้านนี้ร้านโปรดของวารุตาค่ะ เป็นมะพร้าวใส่กับไอศกรีม เก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ เป็น หนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ เกี๊ยวทอด น่าทานมากๆเลยค่ะแปดชิ้นหนึ่งร้อยบาทสิบสามชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อุ้ยร้านนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วง ว้าวดูมะม่วงดูมะม่วงจินตนาการกันเอาเองนะคะว่าอร่อยขนาดไหน โอ้ยหมูกรอบๆพร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆโอ้ยน่าทานมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะยำอันเดอร์มันของป้าเพนค่ะ มีทุกอย่างยำปูม้ายำอุ้ยยำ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 แล้วก็ยำยำทุกอย่างมียำโหยนี้อ่ะเขาเรียกอะไรคะ
แมงดาทะเล
แมงดาทะเลแบบแซ่บๆเลยค่ะตัวเบลอตัวเบลอ
หอยแมง แมงภู่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ
หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆดูได้เลยนะคะนี่ของป้าเพนแล้วก็ที่อยู่ในถุงนี้ก็คือไข่เค็มค่ะ โอ้ยสามีบอกว่าเธอดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่มันของโปรดของทุกทุกคนเลยนะเนี่ยทุเรียน น้องเอ้ยไม่อยากจะบอกว่าของแซ่บของครอบครัวเลยค่ะ ผลไม้ข้างๆก็มีมะม่วงส้มโอสับปะรดแตงโมมีแต่ของ แซ่บทั้งนั้นเลยค่ะ ร้านนี้หมาล่าสายฮิปค่ะบายซัมโป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม้เท่าไหร่จ๋า
สิบห้าบาทค่ะลูก
ไม้ละสิบห้าบาทหมาล่ารสแซ่บเจ็ดไม้หนึ่งร้อยบาท ใครอยากจะกินหมาล่าบายซัมปอรีบมาที่ธรรมรินมาร์เก็ตที่หัวหินกันได้เลยนะคะ เมื่อหยิบไปแล้วอยากได้สิ่งไหนนะคะรอเป็นแค่สิบนาทีก็มารับไปได้เลยค่ะ คอเนื้อเนื้อโคขุนย่างอุ้ยร้านนี้ข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอด อุ้ยขอดูเนื้อไก่กรอบๆหน่อยนะคะอุ้ยดูดิดูดิ อือหือ อร่อยมากพร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ สามีเห็นอดใจไม่ไหวขอสั่งก่อนเลยจ้า น่าทานไหมคะน่าทานไหม โอ้โหส้มตำ ราคาต่ำมะม่วงตำข้าวโพดตำคอหมูนี่คือราคาแบบปกติมากๆดูครกดูครกดูแม่ค้าตำโอ้โห แซ่บกลิ่นน้ำปลาร้าช่วยมาเลยค่ะโอ้ยนี่คืออะไรอ่ะม่อนย่างม่อนย่าง อ๋อปลาแซลมอนนั่นเองม่อนย่างนึกว่าอะไรน่าทานมากๆเลยค่ะ ท้องแซลมอนย่างสามสิบห้าบาทแล้วก็แซลมอนย่างสี่สิบห้าบาทลองชิมกันดูนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ ร้านนี้อะไรคะเนี่ยโอสปาเกตตี้ใส่ แฮมค่ะ แล้วก็มีมันฝรั่งอบชีสด้วยราคาเก้าสิบเก้าบาทราคาแปดสิบเก้าบาทเลือกกันไปเลยค่ะโอ้ยไก่เป็นตัวตัว เป็นตัวตัวดู เดี๋ยววรุตาให้ดูนะคะเขาบอกว่าจานเล็กหนึ่งร้อยบาท จานใหญ่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทข้าวเหนียวสิบบาทแล้วนี่อะไรอีกคะเนี่ยโอ้โหคอหมูย่าง คอหมูย่าง พร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วก็มีลาบด้วยนะคะข้าวเหนียวแล้วก็มีข้าวให้เราพร้อมเลยค่ะส่วนมุมนี้อะไรเหรอเป็นสุกี้ยากิสูตรเต้าหู้ยีค่ะราคาหมูนุ่มสามสิบหมูสามชั้นสามสิบเนื้อไก่สามสิบทุกอย่างสามสิบหมดเลยเลือกกันไปเลยนะคะ เพิ่งเคยเห็นเบอร์เกอร์ไต้หวันเป็นอย่างไรนะอู้นี่ไงเห็นแล้วน่ากินเหมือนกับซาลาเปาบ้านเราเลย น่าทานมากๆเลยค่ะไม่เคยกินเดี๋ยวต้องลองแล้วค่ะ เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ เปาปุน ร้านนี้ผัดไทยนะคะมีคนยืนรอเยอะมากแล้วก็มีชีสบอลด้วยก็มีคนยืนรอเยอะแล้วนี่เป็นสิ่งที่เมื่อกี้สามีบอกว่าโธ่ฉันอยากกินหมูสะเต๊ะว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเอาไว้วันหน้านะบอกวันนี้อิ่มจากที่หมูทอดไปแล้วโอ้ยหมูเต๊ะหมูเต๊ะ มีหมูเต๊ะมีไก่เต๊ะอยากจะเอาเต๊ะไหนเลือกกันไปเลยนะคะสิบไม้เจ็ดสิบบาทเองไม่แพงด้วยนะคะสิบห้าบาทสิบห้าไม้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองส่วนมุมนี้เป็น ชาพีชพีชโซดาสามารถปั่นได้นะคะเป็นทั้งโซดาแล้วก็เป็นน้ำชาอร่อยอร่อยค่ะ หลุดจากมุมของกินก็มีเสื้อผ้าสวยๆให้ได้เลือกซื้อกันค่ะร้านนี้เป็นตองเจโดเนอร์เกปับนะคะโอ้ยนี่ บางนุ่ม น่าทานมากๆเลยค่ะ ร้านนี้กุ้งอบวุ้นเส้นติดใจราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองดูกุ้งตัวโตๆเลยจ้า สามียืนรออยู่มุมนี้ค่ะ สงสัยอยากกินคอนดอกหรือยังไงจ๊ะเธอ มีหมูปลาร้าด้วย เป็นแบบไหนคะเนี่ยหมูปลาร้า น่าจะเป็นหมูที่หมักน้ำปลาร้าวรุตาคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ร้านนี้ก็จะเป็นน้ำแตงโมปั่นอุ้ยร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณ นี่ร้านนี้เลยครูรับรองว่าอร่อยและแซ่บมาก คนยืนรอเต็มแม่ค้าแบบมือระวิงกันเลยทีเดียวค่ะ ทำคนเดียวไม่ทัน อยากได้คนช่วยไหมคะ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย อุ้ยอยากรู้ นี่เป็นซีฟู้ด ก็แล้วค่ะ ราคาอยู่ที่ หกสิบห้าบาทค่ะ หกสิบห้าบาทโอ้โหราคาก็ถือว่าไม่แพงไม่แพงทีเดียวเลยค่ะนี้มะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสดร้านนู้นเป็นปลาหมึกไข่ย่าง ร้านนี้เป็นกุ้งอบชีสร้านนู้นก็จะไปเป็นชีสอะไรอีกเนี่ยอ๋อเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายใครที่แบบมาเที่ยวประเทศไทยแล้วคิดถึงอาหารบ้านค่ะสั่งได้เลยนะคะ ดูนี่ไส้กรอกมีสารพัดอย่างเลย น่าทานมากดู ดูกันให้ชัดๆเลยค่ะ เอา วรุตาอยู่ที่ธรรมรินมาร์เก็ตหัวหินตอนนี้รอบข้างเต็มไปด้วยอาหาร ไม่รู้จะเลือกทานอะไรดี เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ร้านนี้เป็นข้าวไก่เจียวทรงเครื่อง ราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองสามารถเลือกเครื่องได้มีชะอมด้วยนะคะทุกอย่างเลือกเอาเลือกเอาเลยค่ะห้าสิบบาทก็อิ่มแล้วค่ะ บาร์บีคิววาไรตี้ ดูนี่ ไม้ละสามสิบห้าบาทสามไม้หนึ่งร้อยบาท ย่างกันแบบร้อนๆกันไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมมี tip box ให้กับพ่อค้าก่อนด้วยนะคะ ไข่ปลาหมึกทอดปอเปี๊ยะไส้ผักมีหมดทุกอย่างเลยค่ะ ร้านนี้ก็โอส่วนร้านนี้ก็เป็นเบอร์รี่ปั่นใครอยากได้นะคะแก้วละสี่สิบห้าบาทสามารถปนกันได้นะคะทุกเบอร์รี่ที่เรามีกันอยู่ที่นี่เลยค่ะ อุ้ยนี่วรุตาเห็นตัวนี้แล้ว Tornado potato แล้วก็ crisp corn นี่ละค่ะที่เจอที่เยอรมันบ่อยมาก สี่สิบ บาทเท่านั้นเองใครมาแล้วอย่าลืมลองนะคะ จะได้บรรยากาศเหมือนกับที่อยู่เยอรมันแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมุมข้าวโพด มีกล้วยปิ้ง มีข้าวโพดใส่เนย แล้วก็มีข้าวโพดปิ้งนะคะ สี่สิบ บาทค่ะ ฝักใหญ่มาก เห็นแล้วแบบ หิวหิวเลยค่ะ ส่วนร้านนี้เป็นร้านวัฟเฟิลฮ่องกงนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่นี่ทำมารีนมาร์เก็ตหัวหิน อยู่ข้ามกับซิกาด้ามาร์เก็ตนะคะ จะมีทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ สามารถที่จะออกมาเที่ยวกันได้นะคะ มาเที่ยวมาหาของกินทุกอย่างราคาไม่แพงราคากันเองมากๆ แล้วก็สำหรับใครที่ อยากจะมานะคะ เวลาที่ร้านจะเปิดจริงๆ นั่นก็คือประมาณ สิบแปดนาฬิกามาก่อนก็ได้ค่ะ มาจองโต๊ะก่อนที่โต๊ะจะเต็มค่ะ มีดนตรีให้ฟังเบาๆ ทานอาหารไปด้วยฟังดนตรีไปด้วยโหยหาบรรยากาศดีๆแบบนี้ไม่มีต้องมาที่นี่ค่ะธรรมรินมาร์เก็ตที่นี่ที่เดียวค่ะ อาหารก็อย่างที่บอกนะคะ มีตั้งแต่ไทยลาวฝรั่งทุกอย่างมีให้เราเลือกสรรคือสามารถอิ่มได้ในราคาเบาๆท่ามกลางเมืองเศรษฐกิจที่แบบอะไรก็แพงแต่ที่นี่รับรองวารุตาการันตีได้ว่ามาแล้วไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดายเงินที่เราซื้อเพราะว่าราคากับของสินค้าเนี่ยคือเหมาะสมเหมาะกับคนไทยอย่างเราแต่ว่าฝรั่งทั้งนั้นเลยค่ะเดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเที่ยวหัวหินกับวารุตาด้วยกันนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย